โอ้ยอัดแน่นเลย อัดแน่น ดู กลัว กลัวมากเลยอ่ะ มีคนมาไม่ได้ดูส้มๆเอาหัวมุดเข้าไปในนั้นเลย โอ้ยดูผักกาดลูก ดูหน้าตา นกน้อยมาอยู่ลมวงข้างนอก <laughs> น้องชายไม่กินเหรอลูก
เรียบร้อยนะสมชายเหมือนเรียบร้อยเหมือนชื่อ
เรียบร้อยเนี่ยพี่เอ็มมา
<laughs> สวัสดีครับ
พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันอีกแล้วครับผม
<laughs> พบกันอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วคร
มาแล้วคัรับ
บ นี่เอาขนมมาฝากน้องๆเหมือนเดิม ขอบคุณพี่เอ็มครับ เวลาพี่เอ็มวันหยุดไม่ไปเที่ยวที่ไหน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เที่ยวของพี่เอ็มคือที่นี่
ที่นี่ครับผม
<laughs> เวลาวันหยุดพี่เอ็มจะนึกถึงแต่บ้าน
ใช่
ปังปอน บ้านแม่ที่นี่
ใช่ครับ
หาเด็กๆครับ เอาแย่งรองเท้าพี่เอ็ม โอ้ยอร่อยใหญ่เลย ดูแม่นกน้อยนะคะแม่นกน้อยก็มากินกับเขานะ พอเห็นพี่เอ็มมาวิ่งออกมาเลยเนี่ย ออกมาเลยมาอยู่ข้างนอกได้กินขนม สมชายอ้วนมากเลย นี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านซื้ออาหารมาให้เด็กๆแล้วก็พร้อมกับแบงค์500อีกหนึ่งใบให้กับข้าวใหม่ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาสวนทางกับพี่เอ็ม FC ผู้ใหญ่ใจดีท่านกลับไปแล้วเอ็มมาสวนทางกันไม่งั้นก็เจอกัน <laughs> อร่อยไหมล่ะอร่อยไหม แม่น้องน้อยของเรากินตลอดเลยลูก อร่อยมาก ขอบคุณครับพี่เอ
ครับผ็ม
ม มีขนมด้วย ใช่ไหมใครจะกินลูก <laughs> ดูเด็กๆทับจนกล่องเลอะเลย เดี๋ยวจะดีมาหานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ซื้อทั้งขนม ทั้งอาหาร ทั้งให้ค่าขนมเด็กๆอีก500 <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาเด็กๆ อยากกินนะใช่ไหม เออ อยากกิน พี่เอ็มมีขนให้น้อง สมชายชอบมากเลย โอ้โห <laughs> ดูตาสิเนี่ย โอ้ยลูกเอ้ย กลัว กลัวพี่เอ็มมากดู ป๊าด กลัวเลยนักหนาลูก ผักกาด ผักกาดกับส้มๆตูดชนกันอยู่นั่น <laughs> โอ้ย ดู ไม่รู้อยู่กันอีท่าไหน โอ้ย กลัวอะไรขนาดนั้น